BYD Dolphin ได้กลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่สำคัญที่สุดในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ระดับโลกอย่างรวดเร็ว โดยเป็นมาตรฐานเชิงกลยุทธ์สำหรับรถแฮทช์แบ็กไฟฟ้าล้วนที่ราคาเข้าถึงได้ ใช้งานได้จริง และมีเทคโนโลยีทันสมัยตั้งแต่เปิดตัว Dolphin ก็ขยายตลาดในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง สร้างสถิติการผลิตพัฒนาผ่านการปรับโฉมกลางรอบอายุ และอัปเกรดเทคโนโลยีพร้อมกับทำยอดขายที่แข็งแกร่งทำให้กลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายเร็วที่สุดในประเภทนี้ทั่วโลก แกนหลักของ BYD Dolphin ถูกสร้างบน e-Platform สามจุดศูนย์ ของ BYD ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมรถไฟฟ้าแบบโมดูลาร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความปลอดภัยแพลตฟอร์มนี้เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ Dolphin มีระยะทางวิ่งที่แข่งขันได้การขับขี่ที่มั่นคง และระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยสำหรับตลาดต่างประเทศและการใช้งานทั่วโลก ขนาดตัวถังของ Dolphin ถูกขยายจากเวอร์ชันจีนเดิม เพื่อให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยการชนที่เข้มงวดขึ้น และปกป้องผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้น การปรับปรุงนี้เพิ่มความยาวของรถประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ทำให้ได้ขนาดแฮชแบ็ก C-Segment ที่เหมาะสมมากขึ้น และดึงดูดตลาดที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัด แต่มีพื้นที่ภายในกว้างขวาง และคะแนนความปลอดภัยสูง Dolphin มีหลายตัวเลือกแบตเตอรี่และชุดขับเคลื่อน ในรุ่นต่ำใช้แบตเตอรี่ Blade แอล เอฟ พี ขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร ให้กำลังประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้า เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ และแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับสมดุลระหว่างสมรรถนะและประสิทธิภาพ ในรุ่นสูงจะอัปเกรดเป็นแบตเตอรี่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมมอเตอร์ที่แรงขึ้นให้กำลังมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิดที่ช่วยให้เร่งความเร็ว และขับขี่ช่วงกลางได้ดียิ่งขึ้น รุ่นท็อปสามารถเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาต่ำกว่า เจ็ด วินาทีขณะเดียวกันยังคงระยะทางวิ่งจริงสูงด้วยการออกแบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพและอากาศพลศาสตร์ที่ดี ระยะทางวิ่งของ Dolphin ขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่และมาตรฐานการทดสอบ โดยรอบ เอ็น อี ดี ซี และรอบ ซี แอล ที ซี ดับเบิลยู แอล ที พี ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงระบุว่ารุ่นแบตเตอรี่ใหญ่สามารถวิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนรุ่นแรงสูงใช้ได้ระยะทางปกติ สี่ร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี ดับเบิลยู แอล ที พี ทำให้ Dolphin แข่งขันได้กับรถ อี วี ขนาดกระทัดรัดรุ่นอื่น ๆ ในเซกเมนต์เดียวกัน และราคาที่เข้าถึงง่ายยังทำให้มีความได้เปรียบในตลาดที่เน้นราคามาก ความยืดหยุ่นในการชาร์จและมาตรฐานก็เป็นจุดเด่นของ Dolphin เช่นกันรองรับการชาร์จ เอ ซี สูงสุด เจ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี Fast Charging สูงสุด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ ขึ้นกับขนาดแบตเตอรี่ ทำให้เติมพลังงานได้รวดเร็วบนเครือข่ายสาธารณะ การชาร์จเร็วแบบ ดี ซี จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที นอกจากนี้ Dolphin ยังรองรับ Vehicle to Load วี สอง แอล ทำให้สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ เป็นฟีเจอร์ที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ซื้อ อี วี ที่ต้องการประโยชน์การใช้งานหลากหลาย ภายในรถของ Dolphin ยังคงตามแนวทาง บี วาย ดี ที่เน้นห้องโดยสารทันสมัยและเทคโนโลยีสูง หน้าจอกลางขนาดใหญ่ หมุนได้ในบางรุ่น แผงมาตรวัดดิจิทัลที่ใช้งานง่าย และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สาย เช่น Apple CarPlay และ Android Auto สร้างประสบการณ์ผู้ใช้ที่ทันสมัย วัสดุภายในมีคุณภาพดีเมื่อเทียบกับราคา มีตัวเลือกวัสดุอัพโซลเตอร์ที่ยั่งยืนในหลายรุ่น และพื้นที่กว้างพอสำหรับผู้โดยสาร ห้า คนฟีเจอร์ความปลอดภัยมาตรฐานได้แก่ถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เอ ดี เอ เอส เช่นเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติควบคุมความเร็วอัตโนมัติเตือนออกจากเลนและตรวจสอบมุมอับนอกจากนี้ซอฟต์แวร์และเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ยังรองรับการติดตั้ง LiDAR ในอนาคตเพื่อเพิ่มความสามารถการขับขี่ช่วยเหลือ บี วาย ดี รักษาความสดใหม่ของ Dolphin ด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ เวอร์ชันปรับโฉมกลางรอบปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการออกแบบด้านหน้าและหลังใหม่ อัปเกรดภายในเช่นเลือกเกียร์บนพวงมาลัยการจัดวางแผงหน้าปัดใหม่และเทคโนโลยีความปลอดภัย GOTS ไอ ซี และ DiPilot หนึ่งร้อย เป็นมาตรฐานในรุ่นใหม่การอัปเดตเหล่านี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉม แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพระบบตรวจจับ ทำให้ Dolphin โต้ตอบกับสภาพแวดล้อมและผู้ขับขี่ได้ดีขึ้น ด้านการผลิต Dolphin มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์เป็นรุ่นที่ บี วาย ดี เลือกให้เป็นรถพลังงานใหม่ เอ็น อี วี คันที่ แปด ล้านคันที่ออกจากโรงงานต่างประเทศของบริษัทแห่งแรกในประเทศไทย โรงงานนี้เป็นก้าวสำคัญในยุทธศาสตร์การขยายตลาดโลกของ บี วาย ดี ใช้เวลาสร้างเพียง สิบหก เดือนจากการวางศูนย์สร้างถึงเริ่มผลิตจำนวนมาก คาดว่าจะผลิตได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปี สนับสนุนตลาดในไทยและส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน การผลิตในประเทศยังช่วยลดต้นทุนและปรับกลยุทธ์ราคาสำหรับประเทศที่ใช้พวงมาลัยขวา และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยอดขายสะท้อนความสำเร็จของ Dolphin ในจีนเพียงประเทศเดียวยอดขายรวมเกิน หนึ่ง ล้านคันทำให้เป็นรถที่เร็วที่สุดในคลาสเดียวกันที่ทำสถิตินี้ ความนิยมขยายไปยังภูมิภาคต่างๆของโลกเช่นยุโรป ที่รุ่น Dolphin Surf ได้รับรางวัลด้านความคุ้มค่าและความนิยม จนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตลาดเกิดใหม่อื่นๆ ในบางประเทศราคาที่แข่งขันได้ช่วยให้รถเข้าข่ายสิทธิรับแรงจูงใจจากรัฐบาล เพิ่มความน่าสนใจยิ่งขึ้น แม้จะประสบความสำเร็จ Dolphin ก็ยังมีความท้าทาย บี วาย ดี ต้องเรียกรถบางรุ่นกลับเพื่อตรวจสอบปัญหาด้านความปลอดภัย รวมถึงส่วนควบคุมพวงมาลัยในล็อตใหญ่ของรถ ทั้ง Dolphin และรุ่นอื่นๆ การเรียกรถเหล่านี้สะท้อนความซับซ้อนขององค์การขยายตลาดโลกอย่างรวดเร็ว และความสำคัญขององค์การควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดเมื่อการผลิตขยายตัว ความคิดเห็นจากลูกค้าและรายงานจากชุมชนให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประสบการณ์ใช้งาน เจ้าของรถหลายคนชื่นชมคุณภาพการขับขี่ ระยะทางและราคาที่เข้าถึงได้แต่บางคนระบุว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและช่วยรักษาเลนอาจสั่นไหวบนถนนบางประเภท และการอัปเดตซอฟต์แวร์บางครั้งเปลี่ยนแปลงอินเทอร์เฟซที่ผู้ใช้ไม่คุ้นเคย ทำให้ประสบการณ์แตกต่างกันไปตามรุ่นและภูมิภาค ในเชิงกลยุทธ์ Dolphin เป็นส่วนหนึ่งของ Ocean Series ของ บี วาย ดี ที่มุ่งเน้นการนำเสนอรถไฟฟ้าหลากหลายรุ่นตั้งแต่แฮชแบ็กขนาดกระทัดรัดไปจนถึงรุ่นใหญ่และรุ่นสมรรถนะ โดยวางตำแหน่ง Dolphin ให้เป็นรถที่ราคาเข้าถึงง่ายแต่สมรรถนะดี ทำให้ดึงดูดผู้ซื้อ อี วี ครั้งแรกลูกค้าเชิงพาณิชย์และผู้ขับขี่ที่ประหยัดค่าใช้จ่าย ความสามารถในการวิ่งฟีเจอร์และราคาได้สร้างมาตรฐานที่คู่แข่งต้องตามให้ทัน สรุปแล้ว BYD Dolphin เป็นตัวอย่างความก้าวหน้าของรถแฮชแบ็กไฟฟ้า มันรวมการออกแบบร่วมสมัยระยะทางวิ่งที่เหมาะสมเทคโนโลยีทันสมัยและกลยุทธ์การผลิตอัจฉริยะเพื่อให้เป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจ แม้จะมีความท้าทายเช่นการรับประกันคุณภาพซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ในปริมาณมาก การเข้าถึงตลาดโลกยอดขายที่แข็งแกร่งและการพัฒนาต่อเนื่องยังคงตอกย้ำความสำคัญของ Dolphin ในตลาด อี วี ที่เติบโตอย่างรวดเร็วสำหรับผู้บริโภคที่มองหารถไฟฟ้าที่ใช้งานได้และคุ้มค่า Dolphin เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นและพัฒนาต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการและนวัตกรรมทางเทคโนโลยี